สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกนะครับครู SK นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้นะครับ เป็นเรื่องที่มันแปลกมากๆนะครับก็คือมีคน ไปทำบุญลดลงยุคปัจจุบันนะครับในช่วงปีพ.ศ. 2568 ปรากฏว่าตามวัดวาอารามต่างๆนะครับที่เคยมีคนหลั่งไหลเข้าไปทำบุญ ก็กลับลดลงนะครับลดลงอย่างมาก อันนี้ผมก็คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจาก หลายๆปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือเกี่ยวกับ การเกิดโรคระบาดโควิด นะครับครั้งที่ผ่านมานะครับก็ทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นย่ำแย่นะครับรายได้ของ คนในประเทศไทยก็ลดลงนะครับหรือบางทีก็ ไม่มีรายได้เลยนะครับ คนที่เคยทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่ๆมีเงินเดือน สูงๆนะครับแต่ในที่สุดเมื่อเข้ายุคโควิดทำให้ ประเทศไทยนั้นอยู่ในภาวะที่ว่าเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับคนจะเข้าวัดวาลดลงในขณะที่มีเรื่องมีราวข่าวคราวที่พระดังๆอาจจะไม่ใช่แบบพระนะครับเป็นนักบวชนะเขาเรียกว่านักบวชนะครับเพราะนักบวชก็ยังมีกิเลสอยู่นะครับ เพราะในความมีกิเลสนี่นะครับอยากได้อยากมีอยากมั่งอยากมีอยากมีความสุขอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเงินที่คนไปทำบุญ บางวัดนะครับบางวัดนะไม่ใช่ทุกวัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้เลือกดูนะวัดไหนควรจะเข้าไปทำบุญวัดไหนที่ หาประโยชน์เข้าส่วนตัวนะครับก็เลือกเอานะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นสอนไว้ในทางที่ดีดีหมดนะครับการสอนคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นดีมากเพียงแต่ว่าคนที่เป็นนักบวชนะครับคล้ายๆกับแฝงไปบวชแล้วก็เพื่อหาผลประโยชน์นะครับ พอหาผลประโยชน์แล้วคนที่ทำบุญก็มุ่งหวังว่าจะทำบุญให้วัดเพื่อบูรณะอะไรหรือสร้างวัดสร้างวาเป็นที่สักการะบูชาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่แล้วก็ ต้องผิดหวังนะครับ ผิดหวังก็คือมีนักบวชบางคนไปทำให้เสียหายนะครับ บังเอิญว่านักบวชที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียหรือคนเสื่อมศรัทธานั้น เป็น เรียกว่านักบวชที่มีชื่อเสียงซะด้วยนะครับ สำหรับว่าใครบ้างนั้นก็ท่านที่เป็นพุทธบริษัททั้งหลายก็คงจะรู้นะครับว่ามีใครบ้าง ที่อยู่ในวงการที่เป็นนักบวชแล้วก็ทำให้เสื่อมเสียนะครับมันเสื่อมเสียนั้นก็ทำให้เกิดเรียกว่าเสื่อมศรัทธาของพุทธบริษัท นั่นเองนะครับ พุทธบริษัทก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั่นเองนะครับเขาเรียกว่าบริษัทสี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหตุนี้แหละที่ทำให้ คนไทยในขณะนี้นะครับเริ่มไม่เข้าวัดเข้าวานะครับแต่จะเลือกเข้าวัด ที่เป็นยังไงทราบไหมครับผมก็ ไปไหว้พระนะครับหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วก็ไป ไหว้พระตามวัดต่างๆนะครับเพื่อสร้างความสงบใจนะครับ ปรากฏว่าวัดเป็นวัดที่ ดึงดูดคนให้ไปซื้อหวยอะไรลักษณะนี้นะครับ หรือเป็นวัดที่สร้างความเชื่อถือในทางอื่นนะครับความเชื่อว่าจะมีโชคลาภร่ำรวยอะไรลักษณะนี้ครับวัดแบบนี้จะมีคนเข้าเยอะนะครับเข้าไปเพื่อจะ เรียกว่าแสวงโชคลาภนั่นเองนะครับซื้อหวยใบหวยอะไรต่างๆนี้ล้วงไหอะไรอย่างเงี้ยนะครับล้วงไหเพื่อว่ามีโชคอะไรลักษณะนี้นะครับ อันนี้ปรากฏว่าวัดแบบนี้จะมีคนเข้าเยอะนะครับ แต่ว่าเข้าก็ตามปกตินั้นก็ต้องมีการทำบุญนะครับทำบุญก็คือซื้อสิ่งของแถวนั้น และคนแถวนั้นเขาก็ได้เขาเรียกว่ามีรายได้ตามมาด้วยนะครับก็ทำให้ชุมชนนั้นก็เศรษฐกิจดีตามมาด้วยนะครับ ที่สังเกตก็เป็นเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่วัดที่เป็นวัดปฏิบัติธรรมหรือมี อะไรเรียกว่าวัดส่งเสริมในด้านศาสนาในการทำบุญไม่หวังผลกำไรไม่เรียกว่าเชิญชวนให้ทำบุญ ลักษณะนี้ก็ มีคนเข้าน้อยมากนะครับ สังเกตดูนะครับว่าวัดบางวัดนี่พอเข้าไปแล้วเนี่ย เริ่มจะให้บริจาคตั้งแต่ทางเข้าวัดเลยนะครับเข้าไปในวัดเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลยบริจาคไอ้นู่นไอ้นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเข้าวัดก็ให้เลือกเอานะครับเลือกเข้าวัดในวัดที่เรียกว่าเป็นวัด ปฏิบัติธรรมที่ส่งเสริมในด้านความดีนะครับแต่ถ้าวัดไหนที่ว่าเข้าหน้าวัดเริ่มบริจาคกันเลยนะครับเชิญชวนบริจาคนู่นก็อันนี้ก็นึกเอาเองนะครับว่าควรจะเข้าหรือไม่นะครับก็คิดดูเองนะครับผมก็บวชมานานนะครับบวชตั้ง5 ปีก็ไปศึกษาธรรมะธรรมโมนะครับก็ ให้บางครั้งก็รู้นะครับรู้ว่า พระก็คือบุคคลธรรมดานั่นเองนะครับก็น้อยนะครับที่ว่าได้บรรลุอะไรเนี่ยน้อยมากนะครับยิ่งในปัจจุบันนะบวชเป็นพิธีเท่านั้นเองนะครับบวชแค่ว่า บวช3 วัน 4 วัน 5 วันแล้วก็สึก แล้วอย่างนี้มันจะมีความรู้อะไรล่ะครับไม่เหมือนสมัยผมนี่ถ้าเป็นข้าราชการนะต้องลาบวชนะครับอย่างน้อย3 เดือนนะครับ1 พรรษาเลยทีเดียวนะครับสมัยก่อนนะที่ว่าจะบวช แบบอะไรลาบวชอย่างเงี้ยเห็นบวชกันเหลือเกินนะครับไม่รู้บวชอะไรนะครับเมื่อบวชเพื่อจะ ขอซองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเขาอาจจะบวชเพื่อ แก้เคล็ดอะไรสักอย่างก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ที่เห็นส่วนใหญ่แล้วในยุคนี้นะครับบวชก็บวชแค่5 วัน 6 วัน 1 วัน บวช หน้าไฟอะไรลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับก็แค่บวชมาก็ไม่ได้ศึกษาธรรมะว่ามันเป็นยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับแค่บวชเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ในยุคนี้นะครับ อะไรมันก็เปลี่ยนไปนะครับ วัดที่เคยมีพุทธศาสนิกชนเคยมีคนเข้าเยอะๆๆแต่แล้วก็ห่างเหินไปสาเหตุเพราะว่านักบวชที่ระดับดังๆทำให้เสื่อมเสียนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วยทนุบำรุงกันต่อไปนะครับวัดไหนควรเข้าวัดไหนไม่ควรเข้า อันนี้ก็ช่วยกันนะครับ